ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะคะ รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ ดูดวง 12 ราศีนะคะ พบกับอาจารย์เจนนะคะ แล้วก็ วันนี้อาจารย์จะมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีมังกรนะคะ ดูดวงในชาวราศีมังกรในช่วง รายสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 24 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2567 นะคะ ในชาวราศีมังกรสัปดาห์นี้ไปอัปเดตดวงชะตากัน ไม่ว่าจะเป็นในการทำธุรกิจการค้าการงานต่างๆนะคะ ความรักสุขภาพนะคะ โชคและที่สำคัญอาจารย์จะพยายามทุกราศีนะคะ ก็คือจะใส่ในเรื่องทริคของการเสริมดวงชะตาในตามศาสตร์ของวิชาฮวงจุ้ย เป็นวิชาเก่าแก่ที่เราไปปรับใช้นะคะ กับบ้านเรือนของท่านได้ทันทีเลยนะคะ เพียงแค่ท่านฟังคลิปนี้แล้วก็กดแชร์ออกไป ถือว่าอาจารย์ให้เคล็ดลับท่านนะคะ เขาเรียกครูให้ก็จะยิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ ในชาวราศีมังกร ในเรื่องทิศทางของการงานยังเป็นในลักษณะที่ ออกแนวที่ วุ่นๆอยู่ วิ่งไปวิ่งมากำลังสับสน แล้วก็รู้สึกเหมือนมันยังสวิงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน นะคะ แล้วก็การเงินของในชาวราศีมังกร แต่ในทิศทางที่มันดีขึ้นในเรื่องของการมองธุรกิจ ในการ หา คู่คิด partner หรือในการปรึกษาการเรียนรู้เรียนเพิ่มการเสริมในเรื่องทักษะของการ ใช้ในการประกอบวิชาชีพนั่นเอง เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงาน ไม่ว่าคุณจะทำในเกณฑ์ตรงนี้สำคัญมาก ร้านอาหาร ทำงานที่เป็นหุ้นส่วน ทำงานที่หลายๆคนรวมกันนะคะ เพราะฉะนั้น จะส่งผลค่อนข้างดีไหลลื่นนะคะ แต่ จริงๆถ้าในเรื่องของการเงินที่ติดขัดเนี่ย เราก็มองในเรื่องที่ดี มองในเรื่องที่ดียังไง พอมองในเรื่องที่ดีก็คือเราจะมีสติมากขึ้นในการที่จะ ระมัดระวัง นะคะ ในการจับจ่ายใช้เงินอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นก็จึงทำให้เรานั้นมีความรอบคอบยิ่งขึ้นนั่นเองในชาวราศีมังกร เดี๋ยวเช็คไฟทิ้งสู้แสงไม่ไหวนะคะ แล้วทีนี้ ในดวงชะตาของในชาวราศีมังกรเนี่ยในเรื่องของการเงินนะคะท่านก็กำลังจะมองในทิศทางของเรื่องการลงทุนแต่ธุรกิจของท่านเนี่ยอาจารย์จะบอกเลยนะเริ่มต้นจะเป็นธุรกิจที่ความสุข จับจุดตรงนี้นะเป็นธุรกิจที่ความสุขเพราะฉะนั้นในการสมมุติเราทำร้านอาหารคุณจะต้องใส่ในเรื่องของความสุขและก็จิตวิญญาณความเป็นตัวของคุณเองที่การส่งมอบความสุขแล้วทุกอย่างมันจะเป็นพลังที่ตามมาเองนะคะมังกรเดือนนี้สำคัญมากในการทำอะไรต้องมีอารมณ์สุนทรีมากๆเพราะฉะนั้น ใครที่เป็นพลังที่ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดง่ายนะคะอาจารย์ให้เคลียร์พลังงานลบของตัวเองก่อนเพื่อดึงดูดสิ่งที่ดีงาม นะคะตรงนี้มังกรกำลังจะเป็นทิศทางที่ดีขึ้นมากๆเพราะฉะนั้นในการรวมตัวในการทำการงานที่จะต้อง ดีลการหุ้นส่วนการติดต่อการค้าเหมาะสมมากเมตตามหานิยมเกิดผู้หลักผู้ใหญ่รักและก็เมตตาคุณมากๆนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่า เป็นดวงที่ทิศทาง ดีงามมากๆในเรื่องของเมตตามหานิยมในเรื่องของการงานเจรจาต่างๆนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของการงาน อาจารย์ย้ำคำพูดของคุณเกิดเป็นมหาเสน่ห์มากๆมหาเสน่ห์ตรงเนี้ยทำให้การงานมันราบรื่นด้วยเพราะฉะนั้น การงานราบรื่นหุ้นส่วนโอเคเจอมิตรเจอกัลยาณมิตรนะคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ไหลลื่นมาก แล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ดูดีมากเพราะฉะนั้นยังไม่สำเร็จตอนนี้ไม่เป็นไรแค่เริ่มต้นแล้วมีความสุขอาจารย์ว่าทุกอย่างมันอยู่แค่เอื้อมไม่ยากนะคะสำหรับในชาวราศีมังกรเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างหอมหวานในเรื่องของ การติดต่อเจรจาค้าขายแล้วก็การดีลงานนั่นเองนะคะจากที่เราคิดข้อมูลไว้เยอะแยะแล้วที่จะไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็แล้วแต่สัปดาห์นี้สำคัญมากๆที่คุณจะลุยแล้วก็ นั่งคุยเลยร้องขออะไรนะสำเร็จแน่นอนนะคะ แล้วก็ในดวงชะตาของในชาวราศีมังกร มาในเรื่องของความรักในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดคุณจะเจอคนที่ค่อนข้างที่ เนื้อหอมเลยแหละคุณน่ะเนื้อหอมคนเข้ามาต้องบอกหอมหวานมากๆดวงชะตาในเรื่องของความรักมีโชคมีโชคตรงนี้ ดีไม่ดีนะดวงลักษณะเนี้ย คุณขอความรักหรือ พิมพ์ไปบอกรักกับเขา คุณจะได้สิ่งที่ไม่คาดฝัน คือเขาตบรับรักทันที เพราะฉะนั้นเล็งจีบใครมองใครไว้นานแล้ว ช่วงสัปดาห์นี้บอกรักได้ ประสานงานอะไรก็ผ่าน ดีลงานอะไรก็สำเร็จนะคะ ดีมากๆ อ่ะ ทีนี้ ก็จะต้องมีอะไรที่ พูดคุยกันตามภาษาคนที่รักและเป็นห่วงกัน จะต้องระวังเรื่องใด นะคะ ในดวงชะตาของในชาวราศีมังกรสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ถ้าคุณจิตใจไปข้องแวะเกี่ยวกับ เรื่อง สวยๆงามๆนะคะ เจอคนหน้าตาดีเผลอแป๊บแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าใจมันหักห้ามไม่ได้ ตรงเนี้ยปัญหาจะเกิดขึ้นและค่อนข้างยาวนานและเรื้อรังนั่นเอง เพราะฉะนั้น ถ้าคนมีครอบครัวอยู่แล้วก็พยายาม โอเคกับ ความสุขและก็การเงินรักครอบครัวให้มากๆ เพราะว่า ถ้าคุณเข้าไปหลงไหลหรือ เป็นรักซ้อนนั่นจะหมายความว่า คุณจะหลงมากอะหลงทีนี้นะมันครอบครัวไม่ถึงกับแตกแต่คุณจะเลิกกับเขาไม่ได้นะคะฝากไว้ให้คิดเลยในชาวราศีมังกรไปหลงไหลได้ปลื้มเขาผิดปกติไม่ได้นะคะแล้วก็ในช่วงเดือนนี้ถ้าไปหลงไหลใครในเรื่องมือที่สามเหมือนโดนของโดนทำเสน่ห์เลยนะคือ กูไม่กลับเลยนะคะแล้วก็จะทำให้มีปัญหา นั่นเอง และในดวงชะตาของท่านถ้าบอกในเรื่องของ เสี่ยงโชคนะคะเสี่ยงโชค ได้มีโอกาสดวงคุณมีโชคมากๆโอ้โหการงานการเงินความรักนะคะแล้วก็โชคลาภโอเคมากๆนะคะในดวงชะตาของในชาวราศีมังกรและใครที่เป็นนักเขียนใครที่อยากจะสร้างคอนเทนต์ใครที่ทำ report เพื่อจะสร้างงานใหญ่นะคะหรือเป็น นักเขียนนักที่สร้างสรรค์งาน เหมาะมากเหมาะมากคุณจะมีไอเดียบรรเจิดในการต่อยอดธุรกิจหรือทำการงานอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้โอเคดีงามมากๆเลยนะคะสำหรับในชาวราศีมังกรนะคะส่วนทีนี้มาถึงเรื่องทริคสำคัญ นะคะสัปดาห์นี้ราศีมังกรอาจารย์จะให้ เรื่องใด และทุกราศีดูคลิปทุกคลิปได้เลยท้ายคลิปจะมี ทริคในการเสริมดวงตามตำรับตำราที่ไม่ต้องเอาสินแสไปเดินบอกนะคะ ไม่ต้องเสียค่าครูในการที่จะรู้ อันนี้อาจารย์มอบให้ด้วยความรัก เพียงคุณกดแชร์ ถือว่าไม่มีอะไรติดค้างต่อกันนะคะ เพราะอันนี้อาจารย์เปิดตำราบอกกันเลยนะคะ ให้เป็นทุกคนจะได้ รวยแล้วก็รวยให้สุดเนาะ สมหวัง ในดวงชะตาของในชาวราศีมังกรและทุกๆราศีนะคะ คุณมี ลูกแก้วคริสตัลนะคะ ให้คุณนำมาตั้งที่โต๊ะทำงานช่วงเดือนนี้นะ และทุกราศีด้วย ตั้งที่โต๊ะทำงานนะคะ แก้อะไรรู้ไหม จะทำส่งเสริมให้คุณมีชื่อเสียง แล้วก็มีเงินทองเข้ามานะคะ และสิ่งใดที่ไม่ดีจะกระทบ กับลูกแก้ว แล้วก็สะท้อนกลับไปเป็นพลังที่มันกระจายไปนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ให้นำลูกแก้วตั้งที่โต๊ะทำงาน จะส่งเสริมในเรื่องของป้องกันพลังร้ายนั่นเองนะคะ ส่วนตั้งทางทิศไหนนะคะ แนะนำว่าเป็นด้านซ้ายจะดีสักกว่านะคะ เพราะเป็นตำแหน่งที่คนเข้าคนออกตลอด เป็นประตูปากประตูแห่งทรัพย์ ปากประตูแห่งการไหลเวียนนะคะ ใครที่มาไม่ดีหรือเขา มีของไม่ดีติดตัวมา หรือคนนั้นน่ะดวงตกมากๆ มาเจอลูกแก้วของเราที่เราตั้งที่โต๊ะ ก็จะได้สะท้อนกลับนั่นเองนะคะ สำหรับท่านใดที่อยากได้นะคะ ลูกแก้ว ลองทักมา เพราะว่าที่อาจารย์ คุยกับเราเนี่ย ถ้าได้จากการผ่านพิธีในการ พุทธาภิเษกหรือเทวาภิเษกแล้วจะยิ่งศักดิ์สิทธิ์และทรงคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรสำหรับ ท่านที่ ได้ซื้อออดิโคโลนของอาจารย์ไปขวดไซส์นี้ ขวดไซส์นี้นะคะ และขวดลักษณะนี้ คุณตั้งไว้ที่โต๊ะ ตั้งไว้ที่โต๊ะด้านซ้าย พลังงานจะสะท้อนเหมือนกัน และออดิโคโลนของอาจารย์เป็นตำรับพระราชฐานชั้นในนะคะ ตั้งแต่สมัย พระพุทธเจ้าหลวง รัชเกล้ารัชกาลที่ 5 ศักดิ์สิทธิ์ และก็เป็นของสูง เพราะฉะนั้นมีพลังงานเหลือเฟือที่คุณจะใช้ตั้งใช้ฉีดพ่นก่อนนะคะ แล้วก็ตั้งไว้เป็นเคล็ดของเรานั่นเองนะคะ เอาล่ะสำหรับในชาวราศีมังกรก็ฝากประมาณนี้ กดไลค์กดแชร์ขอให้คุณรวยดังวาจาที่อาจารย์ทำนายไป ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์อ่านคอมเมนต์ ปิดไฟดวงนี้ดีกว่าสะท้อน อาจารย์กำลัง ค่อนข้างที่จะ เคลียร์เรื่องระบบไฟอะไรยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่มาสะท้อนนะคะใครเข้ามาแล้วทักทายนะคะอยู่เป็นเพื่อนกัน คุณอเล็กซ์นะคะสวัสดีท่านอาจารย์เจนราศีเมษเดี๋ยวไปฟังกันแล้วก็เคล็ดลับดูได้ทุกราศีนะดูได้ทุกคลิปเลย แต่ขอให้กดแชร์ทำไมต้องกดอ่ะ มันเป็น สิ่งที่ครูบาอาจารย์มอบให้อาจารย์อีกทีแล้วอาจารย์นำมามอบให้กับทุกคนเพราะฉะนั้นแค่กดแชร์ ทุกสิ่งอย่างมันจะมีแรงครู ที่ไปใช้แล้วศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเรียกว่าอะไรจะมาแกร่งเท่าแรงครูไม่มีอีกแล้วถึงได้สำเร็จเจรจาทำการสิ่งใด พูดขอสวดมนต์พระเวทอะไรก็จะศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ